เริ่มจากเย็บปกก่อนนะคะ นำผ้าสองชั้นนะคะมาประกบกัน กลัดตามแนวให้รอบนะคะ โดยเปิดด้านคอไว้ เราจะเย็บแค่3ด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งจะเอาไว้เข้ากับตัวคอเสื้อ เย็บจากข้างหนึ่งไปหาอีกข้างหนึ่งได้เลยค่ะ พยายามใช้เข็มใหญ่นะคะกดผ้าเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าพอเย็บไปแล้วผ้ามันจะเลื่อนนะคะ เย็บจนสุดค่ะ ให้เราเดินจับที่เส้นรอบคอด้วยนะคะ กันคอเสื้อยืด กันปกเสื้อยืดค่ะ ไม่ใช่ กันปกเสื้อด้านคอยืด พูดให้จบนะคะ อันนี้เราจะ คลิปตะเข็บให้เล็กลงนะคะ เดี๋ยวเราจะพลิกกลับ ตะเข็บเหลือสัก 0.75 ก็ได้ค่ะ เราจะทำการพลิก ที่เห็นเป็นผ้าอีกสีหนึ่งนี้เพราะผ้าหมดนะคะ ก็เลยต้องใช้ผ้าสีคล้ายกัน มารองปก จากนั้นเนาริมปกนะคะ เพื่อไม่ให้ตะเข็บฝังเข้าไปข้างใน พยายามดึงผ้าออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็เนาจนรอบปกค่ะ เนารอบปกเสร็จแล้วแล้วค่อยไปรีดให้เรียบนะคะ เนี่ยค่ะ เนาจนรอบปก ถ้าเราไม่เนาตะเข็บ ที่เราเย็บนะคะ มันจะฝังเข้าไปอยู่ข้างใน เนี่ยค่ะ เนาต่อไปจนรอบเลยนะคะ จากนั้นนำตัวเสื้อตัวเดรสของเราขึ้นมาค่ะ ต่อไหล่ค่ะ ต่อไหล่ก่อนเลยนะคะ กลัดตามแนวที่เรา กดรอยเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เย็บไหล่สองข้าง จากนั้นให้เราไปโพ้ง ผ้าอันนี้ค่อนข้างรุ่ยนะคะ ทำเสร็จแล้วต้องรีบไปโพ้งเลย ไม่งั้นมันจะรุ่ยหมดนะคะ เมื่อเราโพ้งตะเข็บไหล่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการเอาปกมาเข้ากับคอเสื้อได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นฉาก ตรงสี่เหลี่ยม ที่แพทเทิร์นพาทำเมื่อสักครู่นะคะ ที่ตรงแพทเทิร์นจะเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เอาปกมาวางตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมตรงนั้นนะคะ ไม่ได้วางลงไปตรงกลางนะคะ เพราะตรงสี่เหลี่ยมนั้นเราจะเอาไว้ซ้อนป้าย เนี่ยค่ะ วางตรง จุดที่เป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นตั้งฉากสี่เหลี่ยมอะค่ะ ตรงฐานคอล่างอะนะคะ วางตรงนั้นได้เลย เนาปกไปโดยรอบเลยค่ะ เนาไปโดยรอบเลยค่ะ จนสุดไปอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็ไว้ตรงที่เป็น มุมของสี่เหลี่ยมอะค่ะ เหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ เนาจนรอบนะคะ ส่วนนี้ระวังคอยืดนะคะ พยายามเดินจักรอบคอเสื้อไว้ก่อน มันเป็นผ้าเฉลียงนะคะ หาตำแหน่งไหล่ <laughs> เมื่อเนารอบคอเสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดใช้จักรก็ใช้เข็มเนานะคะ ให้ปกติดกับตัวเสื้อค่ะ ติดกับตัวเดรสของเรา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีตรงสี่เหลี่ยมห่างๆกันอยู่นะคะ เมื่อเราเนาได้ดีแล้วก็เย็บเลยนะคะ ใครเย็บไม่ได้ใช้เข็มเนาก็ได้นะคะ บางคนไม่ถนัดกับการเย็บแบบนี้ เดินจาก ให้ปกติดกับคอเสื้อนะคะ จนรอบเลยนะคะ รอบคอแล้วก็ตัดออกมานะคะ ต่อไปเราจะนำผ้าเฉลียงนะคะ เอามากุ้นรอบคอค่ะ อันนี้ใช้ผ้า สีคล้ายกันนะคะ มากุ้นรอบคอเพราะผ้าตัวเขาหมด และอย่างผ้าตัวเขามันหยาบนะคะ ลุ่ย เลยอันนี้ใช้ผ้าซับในที่สีใกล้เคียงกันมาทำกุ้นคอค่ะ ใช้ผ้าเฉลียงนะคะ เย็บรอบคอ แล้วหลบ กดเย็บได้เลยค่ะ หงายขึ้นนะคะ หงายขึ้น เอาตะเข็บขึ้น เอาผ้าเฉลียงรองไว้ใต้นะคะ เริ่มจากคอข้างหนึ่งนะคะ ไป ตอนนี้เราตัดตะเข็บก่อนเนาะ เมื่อกี้ตะเข็บมันใหญ่ไปค่ะ ก่อนที่เราจะกุ้นนะคะ เจียนตะเข็บให้เล็กลง อันนี้นะคะ เอามารองใต้ปกนะคะ เย็บทางด้านถูก เอาผ้ากุ้นอยู่ใต้ล่างสุดนะคะ แล้วเดินรอบคอได้เลยค่ะ เดินไปจนรอบนะคะคือเขามาหากันมาถึงจุดที่เริ่มต้นนะคะเดินไปเลยจนรอบ เทคนิคมีอยู่นิดนึงนะคะช่วงที่จะเป็นตรงสี่เหลี่ยมนะคะด้านหน้าที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สองมุมมันจะเป็นสองมุมสี่เหลี่ยมนะสองมุมนั้นให้เรา จิกผ้าให้มันเป็นจีบนิดๆนะคะ เพื่อที่เวลาเรากลับแล้วมันจะได้ไม่ตึงมากเกินไป เนี่ยค่ะที่ไผ่ใช้เข็มใหญ่ดันผ้าจิกผ้าซับในให้ค่ะให้ออกไปมันจะได้เป็นจีบนิดนึง ค่ะ ตอนที่เราจิกมุมก็จะช้าหน่อย เย็บสุดแล้วค่ะเมื่อเราเย็บสุดแล้วแล้วก็พลิกกลับกดเย็บเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จะมารีดพับให้เป็นลักษณะ ป้ายอะค่ะ รีดให้เกิดแนวนะคะตามรอยที่เรา กลิ้งเอาไว้นะคะ ข้างขวา ตำแหน่งนี้จะอยู่ตรงที่เราทำเป็นสี่เหลี่ยมพอดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะตรงที่เราทำเป็นสี่เหลี่ยมพอดีเลย จากนั้นเราก็พับเข้าไปค่ะให้สี่เหลี่ยมเข้ามาถึงตรงสี่เหลี่ยมด้วยกันนะคะ ให้จึงจุดมาร์กสี่เหลี่ยมของเรามาตรงกันแล้วก็ยื่นออกไปอีกข้างหนึ่งเป็นลักษณะเหมือนเราป้ายนิดหนึ่ง ได้แล้วรีดทับแนวไว้เลยค่ะ จากนั้นเลยเข็มหมุดกลัดไว้ค่ะ ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะเราจะเย็บล็อกนะคะ เพื่อให้มันดูเหมือนข้างบนเราจะติดกระดุมหลอกตรงนี้ข้างล่างเราจะเย็บล็อกนะคะ ตรงเข็มหมุดที่กลัดไว้อะค่ะเราจะเย็บล็อกตรงนี้จะเปิดได้แต่เดี๋ยวเราจะติดกระดุมหลอกอะค่ะ ให้ดูเหมือนเสื้อเราเจาะโปโลนะคะตรงเข็มหมุดตรงนี้นะคะเย็บ ล็อกนะคะ เนี่ยค่ะเรามาเย็บล็อกนะคะ ประมาณสัก5นิ้วนะคะจากคอ เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราได้ตรงนี้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมเราจะได้เป็นเหมือนลักษณะ มีตรงนี้ซ้อนนะคะเดี๋ยวเราติดกระดุมหลอกทับลงไปก็จะเหมือนโปโล นะคะ เมื่อเราทำโปโลเสร็จเราก็ไปเย็บข้างนะคะเย็บข้างเย็บแขน ธรรมดานี่แหละค่ะแขนเราก็เย็บข้างก่อนแล้วเราก็พับนะคะเพื่อหลบตะเข็บเข้าไปข้างใน จากนั้นเราก็มารีดให้เรียบร้อย เพื่อจะไปทำการเข้าแขน ถ้าใครจะมีกระเป๋า ก็เจาะกระเป๋าไปนะคะตัวนี้ไผ่ไม่มีก็เลยไม่ได้เจาะให้ดูนะคะเพราะว่าผ้าหมด รีดตะเข็บข้างให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นตะเข็บข้างนะคะรีดซะให้เรียบ เสื้อออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้เราจะเข้าแขนแล้วนะคะให้วางหงายเสื้อขึ้นนะคะ แล้วก็วางแขนทั้งด้านถูกขึ้นเหมือนกันนะคะให้ด้านหน้าขึ้น วางเข้าไปแบบนี้ค่ะ การเข้าแขนที่ ถูกวิธีแล้วก็แขนเราจะไม่ใส่กลับด้านกับหลังนะคะจากนั้นเอามือล้วงเข้าไปลักษณะนี้ค่ะแล้วจับแขนแบบนี้ค่ะแล้วดึงออกมา เนี่ยค่ะเราจะเข้าแขนได้ไม่ผิดข้างนะคะ จากนั้นเราก็ม้วนมาจับตรงจักแร้นะคะ ให้ตะเข็บท้องแขนเยื้องหน้า1เซนนะคะ เพราะว่าเราเยื้อง แพทเทิร์น หน้าใหญ่กว่าหลัง1เซนเพราะฉะนั้นแขนเราก็เข้าที่เยื้องหน้า1เซนตะเข็บท้องแขนเยื้องไปกว่าตะเข็บ ตัวเสื้อนะคะ1เซนติเมตรจากนั้นเราก็ไล่แขนนะคะ ไม่ต้องกระตุกหัวแขนนะคะไม่ต้องอีชหัวแขนเพราะมันเป็นเสื้อไหล่ตก เนี่ยค่ะเห็นไหมคะยื่นหน้า1เซน ค่ะจากนั้นเราก็ไล่แขนไปรอบตัวเสื้อนะคะกลัดให้รอบตัวเสื้อ ไปกลัดอีกจุดหนึ่งก็คือจุดกลางแขนนะคะเราก็จะไล่ง่าย ไล่ไปเลยค่ะ กึ่งกลางแขนที่เราจุดเอาไว้ตรงไหม ตรงนะคะ เวลาเย็บเราเย็บทางด้านตัวเสื้อขึ้นนะคะเอาแขนคว่ำไว้ใต้ล่างนะคะเพราะว่าผ้าตรงแขนมันยืดได้ ถ้าเราไว้ข้างบนแขนมันจะยืดไปเรื่อยๆนะคะแล้วจะไปกองอยู่ อันเนี้ย แขนเราก็ เนี่ยค่ะ นะคะ ต่อไปเราก็ไปเย็บไซส์เรียบร้อยนะคะแล้วก็จะได้แขนเสื้อทั้งสองข้าง เป็นแบบนี้นะคะ เราจะได้แขนเสื้อทั้งสองข้างแบบนี้แล้ว จากนั้นเราก็มารีดอีกทีนึงเก็บงานซะให้เรียบร้อยนะคะ เย็บเสื้อผ้านะคะขยันรีดหน่อยก็จะดีนะคะมันจะเรียบร้อยค่ะ อันนี้เรารีดผลักตะเข็บออกไปทางด้านแขนเสื้อนะคะ อะไรโอเคค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้เรียบร้อยแล้วตรงนี้คือช่วงที่เราเย็บล็อกนะคะ จะเย็บข้างบนด้วยก็ได้นะคะถ้าสวมหัวได้ถ้าใครสวมกลัวสวมหัวลำบากก็ ไม่ต้องเย็บข้างบนนะคะติดกระดุมหลอกทับลงไป หรือว่าแซกกระดุม แซกรังดุมอะค่ะ แล้วติดกระดุมอันนี้ไผ่สวมได้นะคะไผ่ก็เลยติดกระดุมเย็บล็อกแล้วติดกระดุมหลอกทับไปเลยค่ะ หลอกให้ดูเหมือนว่าเสื้อตัวนี้เราโปโลแต่จริงๆแล้วเรามันถอดกระดุมไม่ได้นะคะติดทับไปเลย2 เมตรค่ะ ติดแน่นๆค่ะพันหลายๆหนนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มสัก2 รอบ3 รอบก็ได้ค่ะ จะได้แน่นๆนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นแรงใจและเพื่อได้ประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยค่ะ เท่านี้ละค่ะเดรสของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะอ๋ออย่าลืมไปพับชายเย็บด้วยนะคะ อันนี้ไผ่ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ก็พับรีดพับชายเป็นแนวแล้วก็เย็บ หรือใครจะสอยก็ได้ค่ะ แต่ชุดอยู่บ้านเพื่อความแน่นหนาใช้เย็บก็ได้นะคะ มันจะได้ไม่ หลุดง่าย ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นจีบ นะคะ จีบมองไปแล้วก็จะเหมือนเสื้อป้ายหน้า เสื้อติดกระดุมหน้านะคะ แต่เป็นจีบไม่ได้ผ่าจริง สำหรับคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นคลิปการเย็บเดรสต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครทำได้ไม่ได้ยังไง ชอบหรือไม่ชอบยังไง เม้นไว้ใต้คลิปนี้นะคะพอจะได้เก็บออกไปปรับปรุงแก้ไขให้ถูกใจบรรดามิตรรักแฟนเพลง แฟนเพจนะคะ ไม่ใช่แฟนเพลง ให้ถูกใจได้มากกว่านี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้คงพอแค่นี้นะคะ เจอกับไผ่ใหม่ในคลิปหน้าค่ะไผ่จะสรรหาสาระดีๆเอามาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ